ตาฝ้าฟาง นี่คืออะไร อ๋อลิงก์เหรอทำไมมันขึ้นด้วยตัว R
นั่นดิทำไมอ่ะทำไมไม่รู้
เปิดไม่ได้เต้นเปิดเบราว์เซอร์ไม่ได้คอมกาก
อะไรวะ
ในแชร์ลง Facebook เลยน่าจะดีกว่า
แชร์ไว้แล้วโอ้ยเมื่อยเหนื่อยสักพักแล้วกันเดี๋ยว
ทำไม ทำไมมันไม่ขึ้นเป็นแบบ เป็นเพเป็นเรียกอะไรนะก็บอกว่า เว็บไซต์นี้ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ใช่การเชื่อมต่อที่ปลอดภัยโอ้โห <laughs> ว่าอย่างนี้แหละ ลิงก์ของนายไม่ปลอดภัย
ผมแชร์ลิงก์อื่นให้
มันแชร์แบบ แชร์จากไอ้นั่นได้เลยไหม ไม่ต้องแปะลิงก์อะไรอย่างเงี้ยเราใช้ NVIDIA ปะมันไลฟ์ผ่านโปรแกรมไม่ได้เหรอ
มันได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ยินเสียงมันนะ
มันไม่ชัดเอากากแท
เคยลอ้งตัดต่อให้มันมีเสียงไอ้ต่างๆแต่เสียงมันไม่เข้าอ่ะ
ระบบไลฟ์สด เอ เอ็ม ดี นี่สุดยอดนะ ชอบครบครอบครอบคลุมครอบครบครัน
ส่งแล้ว
เออไอ้นี่แหละคืออยู่ แชร์ไปโหลด Facebook นินทาโบออกสื่อดีกว่า มันบอกไปเล่นกับหมาก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันดึกๆ ตั้งแต่สองวันก่อน <laughs> วันนี้ยังไม่โผล่เลย
ไปเล่นกลับมามันไปเล่น Harvest Moon เปล่า
สองห้าพี่
เออ ก็บอก ก็ไปเล่นหน้าเวทมนต์นั่นแหละ เห็นบอก ก็เลยจีบกับปะอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
กินกับปะ
<laughs> สำหรับถ้าตัวท่านได้ยินก็เข้ามาด้วยนะครับ
จะได้มันจะมาไหมล่ะนี่แท็กมันให้แท็กมันให้แท็กมันให้นี่นี่นี่
พูดไปนั่นแหละ ได้ยินก็มา <laughs> ไม่มานี่เผานะ เผาออกสื่อด้วย
เขาออกศึก
<laughs> นี่มีคนเลี้ยงข้าวใจดีจัง เอ้าในห้องก็มีกูคนเดียวนี่หว่า
อ๋อเลี้ยงตัวเองซะแล้ว
อ้าว
<laughs> สติสตังค์ไม่สมประกอบละ เลี้ยงเองดีใจเอง
ไหวไหม
บ้าละ
ไหวไหม
ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่ พอเล่นได้อยู่ ไปตีอาร์เทริออนอีกรอบดีกว่า
กำลัง join session ป่ะครับ
เอาบอกโอเคมา เอาปืนผ้าติด
เอ๊ะทำไมผม ผมไม่เห็น session พี่วะ
เออพี่ออฟไลน์อยู่หรือเปล่า
เอ้ย
มันออนไลน์อยู่นะแต่ Steam มันออฟไลน์
อ๋อ
เข้าใจไหม เมื่อกี้ Steam มันออฟไลน์เฉยเลยไม่รู้เป็นเลย เห็นไหม
ยังนะพี่
ไปไปไปเริ่มเกมดีกว่า อ่าต้องเปิดจอยเล่นผ่านจอย เล่นไปเล่นมาจอยแบตหมด จบเลย
นายก็อย่าไปปวกตอนจอยจะหมดเลย ไม่มี ad นะ แล้วทำไมมี ad ต่อท้ายด้วย แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมภาพกูแค่นี้ <laughs> ทำไมภาพกูแค่นี้ล่ะ
ทำไมผม
อะไร
เข้า session พี่ไม่ได้เลยวะ เกิดอะไรขึ้น พี่เชิญผมผมกดตามเข้าไปมันก็ไม่ได้วะมันหลุดออกมา
อืม เดี๋ยวพี่เข้าไปห้องโมก็ได้ มัน มันอาจจะบั๊กนิดนึง มันปานกลางค่อนข้างมาก
แล้วอดเล่นกับผมแล้วผมผมเปิด hack damage แล้ววันนี้ผมจะตีอะไรทีออนแบบหนับเดียวล่วงไปเลยอ่ะ
มีแค่ full screen กับ Windows Mode เว้ย
ก็ดีเลยจะได้ไม่ต้อง
<laughs>
<laughs> เครียดมาก
เออ เปี้ยงเดียวแบบหงายท้องไปเลยอ่ะ
เอา
อ่ะห้องเพื่อนก็ไม่มี
เฮ้ย frame rate กูไม่ถึงขนาดสองร้อยเว้ย
ไม่เจอเหรอ
เดี๋ยวพี่สร้างห้องใหม่ก็ได้ เป็นเลย แฮก damage อ่ะ
เฮ้ย ผมไม่เคย
<laughs> คนได้ผลประโยชน์ผลไปผลประโยชน์ก็คือพี่เนี่ย
hack <laughs> ผมเคยไอแอนเว้ยเอาเสกของของภาคเวอร์อะแล้วหลังจากไอซ์บอลเข้าผมก็ไม่เคยยุ่งอะไรอีกเลยเพราะว่าแม่งจะเล่นเกมไม่ได้
อืม
ยิ่งโง่ๆคอมอยู่ไม่อยากแบบ save หาย
ร้อยสี่สิบสี่เออสี่สิบสี่ก็ได้วะ
save หายทีนี้คงเลิกเล่นไปเป็นปีอะ
เออ ใช่ save หายไปรอบนึงแล้ว
ที่กว่าจะมามีอะไรจนป่าน
ได้อยู่
คิดครบอะไรจนป่านนี้นี่มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควร
ใช่
Motion Blur on
ไอชุดไม่เท่าไหร่พี่เจมเนี่ยดิ
ได้ได้ได้
เทมอืมถ้าถ้าไม่เปิดซื้อเอานี่
ภาษาภาษา
ใจขาดตายไปเลย
โลชัด
เอ้ยผมเห็น section พี่แล้ว
เปิดใหม่แล้ว
น้ำมอยนะ ตอบอะไรอีกไหม
เอาให้หมดเลย แล้วก็เอา
Audio Audio ดังไปเปล่าวะเนี่ย สักเจ็ดสิบก็พอ ไม่ชอบเสียงดัง
เอาปืนไปยิงมันดีไหม
อืม
ๆกราฟิก Windows โหมดไม่ไหวไม่ไหว
มันจะจบเร็วนะ ถ้าพี่เอาปืนไปยิงมัน
พี่มีปืนมันยังอ่ะ
จะทำ
เอ้ยจัดไปพี่
gameplay ไม่ต้องปรับละโอเค
ว่าว่าจะไม่เล่นปืนแล้วนะ
เดี๋ยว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 ทำไมภาพไม่ขึ้นล่ะ ภาพ game capture ของกูทำไมไม่ขึ้นล่ะ
ป้าครับผม แลกเจมไหนคุณป้า
อ่ะโอเคภาพขึ้นแล้ว นี่
อย่าแหลกแล้วกัน <laughs> ไม่งั้นได้มาล่าอาริทิออนจริงด้วยเอริทิออน
เออนั่นดิจากเปลี่ยนจาก Death Stranding กลายเป็นเวลา เวลามอนทันแทนเออความคิดดีความคิดดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่ละ
สเปค requirement มันต้องการเยอะไหมเนี่ย
ไม่ไม่เยอะ
ไม่เยอะก็
ไปเลย
ไม่มีปัญหา
New Game
ก็ มันแมปมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะแบบโล่งๆไป
อืม
ไม่น่าจะแหลก
เราเล่น เราเล่นไม่เก่งเราไม่เล่น hard หรือ very hard แน่นอน แต่ก็
อาราชิ
easy เกินไปแล้วก็ไม่เล่น
เอลาชิออน
normal เนาะ
เอลาริออนอ่านชื่อ
normal แหละ ครับผมเล่นแค่ normal นี่แหละ
ฮาร์ดสิ
อ่า text เหรอ text ก็ normal แล้วกันไม่ต้องใหญ่มาก
ไม่อยากจะคุยว่าเงินหมดละ
ขายของก่อน
ไปช่วยมิมได้เงินมาแสนสอง
ได้อะไรมาวะเนี่ยอ๋อ ได้หมวกกับ sunglass อะไรวะเนี่ย skeleton speed skeleton อ๋อ ว้า
เรียบร้อยโม
ไม่พี่
ถอย
อ๋อ
ถอยอาวุธมาใหม่ละ
<laughs> ป้ายแดง
ลายแดง
เอ้ยป้ายแดงแจ๋เลย
เดี๋ยวเจอปืน
มืดไป
ปืนในตำนานตั้งละ
สว่างไปเอานี่แหละ
เดี๋ยวนะ มันอาร์คเลือดไม่ได้
ทำไมต้อง ทำไมทำไมไม่ให้ปรับ birthday ด้วยวะ โอ้ยอย่างนี้เห็นหมดเลย
ไม่เดีย
อ่าเห็นก็เห็นวะ ทำไมต้องให้ปรับ birthday ด้วยวะไม่เข้าใจวะ
เออเดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าอายุที่แท้จริง
อ่าอ่า อ่าอยากรู้ก็รู้อ่ะ
จะเซ็นเซอร์ไหม skill ไฟ skill น้ำ skill น้ำแข็ง skill thunder skill dragon
เซนเซอร์อะไรเซนเซอร์อะไรตอนนี้ล่ะ
คือปืนท่านี่ยกให้เป็น the best ของปืนเลยเนี่ย
ปืนเนี้ยใช่ไหม
อืมใช่
เขาก็ว่ากันอย่างนั้น
คือมันทุกธาตุก็คือแบบ
อะไรวะเนี่ย
และปิดไฟหมดเลยอะ
เวลามันเข้าโหมดธาตุไหนพี่ก็เอาเอาปืนเอาลูกกระสุนที่ธาตุตรงข้ามมาไปยิงใช่ไหม
เออขอบคุณนะ
เฟี้ยวเลย
สติยังไม่อยู่กับตัวอยู่
อ๋อโคจิมะโปรดักชั่น
แล้วมึงเปลี่ยนร่างเป็นร่างน้ำแข็งแล้วพวกเอาน้ำแข็งไปยิงอีกค่ะ
จ้ะนึกว่าอะไร
เออ คือพี่ดูไม่ออกไงว่ามันท่าอะไร
ออก Discord ดีไหมเนี่ย
แต่ตามบาย ก็จะวุ่นๆหน่อย แต่ว่าธาตุที่ตรงกันข้ามมันก็จะไม่สุดเท่าไหร่ เพราะว่าเราบิวไปแค่สายใดสายหนึ่งใช่ไหมเป็นระยะเจม
อ๋อบิวไปแค่แบบอ๋อ
ก็ น้ำแข็งนี่แหละมันแพ้เยอะเอา เอาไฟดีกว่า
แข็งไฟอะนะ
โอ้ รู้สึกตื่นเต้น ไม่มีใครดูสักคน
ปล่อยไว้นั่นแหละ เปิดแล้วก็เปิดทิ้งไว้ก็ไม่ได้
อุ้ยแต่ภาพสวยมากว่ะ
มีใครมาดู ผิดคาดนะ
นี่แต่ภาพสวยมาก
ร่างไฟมาตอนไหนวะ ร่างแดงๆนี้มันคือร่างมังกรปะ
ร่างม่วงนะ
ตอน ที่
ม่วง
ที่เฟสเฟสสองก่อนมันจะกระโดดมันจะเข้าเป็นร่าง สีฟ้าฟ้าปะ
น่าจะเป็นน้ำแข็งไม่น้ำแข็งก็มังกรอะแต่ร่างที่เราตัดเขาได้คือร่างมังกรนะ
ใช่ใช่ร่างที่ตัดเขางั้นเอาเป็นดราก้อนแล้วกันเนาะ
นั่นแหละร่างม่วง ใช่
อู้ออก Discord ดีกว่า
แล้วแต่
ออกมาทำไมเล่า
ที่เราย้ายไปแหละ
ออกไปไหน
เห็นรถส่งของเราหิวข้าวเว้ย <coughs> อ้าย อ้าวภาพกระตุกชิบหายแล้วกู โคตรดีอ่ะมาขวางให้รถล้มแล้วก็หายไป โอเค เอ่อ move camera move อ่ากดอะไรวะ กด Y carry อ่าโอเค ของกูอยู่ไหนหมดเนี่ย จับจับซ้ายจับขวาจับซ้ายจับขวาโอเค ไปไงวะนั่นน่ะ อ๋อตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ อาร์ บี tab screen อ๋อ no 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 โอ้ตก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  อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่ซูมอ๋อ ซูมซูมแล้วไงได้ อ๋อจำ mark ได้ อ๋อ อ๋อ zoom in zoom out ได้อ๋อ อ๋อ mark ได้ เออ ช่างมัน ของใครล่ะเนี่ย มันมีทางไปดีๆเราก็ต้องไปดีๆนะครับ โอ้แต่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  เดี๋ยวอีกอันนึงอยู่ไหนวะ เขาทำก่อนก็ได้วะ บีคือจัมบีจัม จัมจัม อ้าว อ๋อ cutscene ไอ้บ้าตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ยแล้วเกมดันหลุด เกมดันหลุด อ่ะ ไม่เป็นไร ต่อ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  ทำไมเกมหลุดแล้วเมื่อกี้เนี้ ขอแก้ไขวิดีโอแป๊บนึงนะ